สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะคะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องน้องน้ำ Channel ค่ะท่านผู้ชมมาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมกะบ่ได้พ้อกันหลายมื้อเนาะประมาณมื้อสองมื้อสามมื้อเนาะค่ะท่านผู้ชมกะมื้อนี้พาท่านผู้ชมค่ะมากราบมาไหว้ปู่พญาเต่านำกันนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าปู่เพิ่นให้เลขเข้าเด้อค่ะงวดนี้ เพราะว่าเลขธูปที่น้องน้ำมากับแม่เนาะมื้อนั้น มากับแม่จุดเลขธูปได้599แม่น599เนาะค่ะแล้วก็เลขออก95นะคะท่านผู้ชมก็ถือว่าเลขเข้าเนาะค่ะท่านผู้ชมกะมื้อนี้กะนำผลไม้เนาะค่ะมาเซ่นไหว้ปู่เนาะค่ะในของงวดวันที่2 มกราคม 2568เนาะค่ะเอ้ย2569นั่นเขาก็ต้องมาเปลี่ยนแบบว่า <laughs> มันจำ68มาเบิดปีแม่ท่านผู้ชมมันบอกเข้ามา2568มาเบิดปีแม่นบ่เออเนาะค่ะกะเป็นของงวดปีใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชมวันที่2 มกราคม 2569นะคะท่านผู้ชมเนาะกะมากราบมาไหว้มื้อนี้ก็สิมาขอแนวทางปู่นำมาขอแนวทางปู่นำให้ปู่เพิ่นโปรดเมตตาให้แนวทางปังๆตรงๆเนาะค่ะต้อนรับปีใหม่นำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ขอเลขธูปนะคะ ขอเลขธูปวันนี้บ่ได้มาคนเดียวมากับแม่เนาะค่ะมากับแม่สองคนก็เอารถใหญ่มามันฮ้อนท่านผู้ชม <laughs> มันฮ้อนแดดฮ้อนนี่ก็เลยเอารถใหญ่มาก็สำบายค่ะรถใหญ่ไปอยู่ก็จั่งได้ขี่มอไซค์มาก็เลือกที่สิมายามกลางเว็นคือมากราบมาไหว้เพิ่นตอนกลางวันนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ขอบคุณขออนุโมทนาบุญสาธุกับ FC เนาะค่ะ เพิ่นก็รวมมาคนละเล็กละน้อยเนาะก็ได้มานำเงินมาซื้อผลไม้เนาะค่ะ มาเซ่นไหว้ปู่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะงวดหน้าเอาใหม่พาขอใหม่สิเป็นสะพานบุญให้เนาะกับ FC ทุกท่านทุกคนเนาะค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องน้ำ Channel ด้วยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ทีมงานทุกๆช่องบ่ว่าสิเป็นมาวิน Channel ป้าต๋อย Channel บ่าวแพ็ก Channel มามคนเดิมพอต้องหลายคนเดิมเนาะค่ะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ผู้ใดที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะไปเดี๋ยวเข้าไปนำกันบ่ทันได้เข้าไปเด้มาเปิดกล่องก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ ไปนะคะท่านผู้ชมนี่เอารถใหญ่มา นี่ยามกลางเว้น น้ำหลายมื้อนั้นมาทำความสะอาดให้เพิ่นก็ตักน้ำอยู่นี่ล่ะค่ะว่าน้ำหลายมันก็ตักง่ายอยู่ เพราะถ้าบ่มีน้ำอ่ะเลิก เลิกได้เลิกเลยเนาะค่ะ นี่ กับศาลปู่พญาเต่านะคะก็สิเบิดฝนแล้วล่ะเพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้วบ่มีพายุพาหยังเข้าแล้วล่ะติเนาะ
ไปนะคะเดี๋ยวเขาไปด้านในก่อนนี่เนาะค่ะถ้ามากับข้าวของน้องนี่ ของน้องจะได้รถ
ทะเบียนรถ 5153
ไปด้านในก่อน ของก่อนนะคะ
มากับแม่เนาะค่ะ
ขออนุญาตว่างนี้ก่อน
ฟังนี่ก่อน อันนี้ก็ถือกระตา
นี่เนาะค่ะกับศาลปู่พญาเต่า
เนาะท่านผู้ชมนี่
มาจังสีในจังแปลนดีทำความสะอาด
ปาดแม่แม่แม่
เฮ้ย ยัง
เมืองห้างหมด ปาดทั้งหมดไงหนึ่งเห็นบ่สองห้าง
ใส่
นี่แม่อยู่ตัวนี้ นี่บ่เห็นติห้างหมดอยู่สูงๆเลย
ห้างหมดแดงบ่
เออ ห้างหมดไงหนึ่ง
ไปยังสิมาแง่บ่
บ่จงไว้นี่มันสูงโพด
โอ้
เห็นไป
เห็นแล้ว
ห้างหมดแดง
ฟ้าก็ขึ้นไปอยู่สูงแท้
จังแต่ละคนจังเอาบ่หอด
แต่ว่าบ้านเด็กไข่ดอกมันบ่ทันได้ฮอดหนามัน
เนาะท่านผู้ชม
ยังบ้านเด็กไข่
เห็นห้างหมดสะออน
ไปแง่ก็เป็น
สะออนห้างหมด
นั่นน่ะ
นี่
บริเวณรอบๆสาตาบ่
กับปู่พญาเต่าเอ้าแม่ มีคนมากราบมาไหว้เพิ่นอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ
นี่มาเรื่อยๆอยู่ นี่เห็นบ่มื้อนั้นเฮามาทำความสะอาดถังคือบ่
เอ้า ผู้ใดมาจุดธูปได้059ก็มีคนมากราบมาไหว้เพิ่นอยู่ น่ะท่านผู้ชมเลขธูปยังอยู่เลย
หาใหม่ล่นใส่หลังคา
เลขธูปตัวเดิมอ่ะท่านผู้ชมเนี่ยที่น้องน้ำมา599อ่ะยังอยู่นะคะ งวดที่แล้ว
ยังอยู่แม่นบ่
แมน
นี่เด้หลักฐาน
กับปู่พญาเต่านะคะ
นี่หลักฐานนะคะท่านผู้ชม
เลขธูปยังอยู่
นี่เลขถูก
แสดงว่าเพิ่นสิให้ต่อ
599
มื้อนี้มาขอเพิ่นเพิ่นให้แท้
เนาะ สาธุสาธุเด้อปู่ ปังๆเด้อ599งวดที่แล้ว
มื้อนี้มาขอปู่ปู่ให้อีกแท้งวดนี้ท่านผู้ชม
ถ้วยซ้ำก็สิได้ล้างใบงุ้มใบเรียบร้อย ปู่พญาเต่าแม่เพิ่นหน้าตาสดใสแท้
แม่น เนาะ
สาธุเด้อปู่เอ้ยลูกหลานมาขอผลบุญบารมี
อุ้ย
อุ้ย นั่น ไม่หยังน้องน้ำ เอาท่านผู้ชม
งาไม้ งาไม้
กิ่งไม้งาไม้หล่นใส่หลังคาบุบหมดเลย นี่บ่แปลกใจเลยเบิ่งสูงๆดู นี่งาไม้ งาไม้แห้ง บักหลายหนึ่งแต่ว่าย่านตะลนใส่หัวล่ะ ฟ้างานี่
นี่ท่านผู้ชมบรรยากาศตอนกลางวัน
เอา
นะคะ ปะ
รู้สึกว่าล่มกำลังมาก
ลมอย่าลมแห้งเด้อ <laughs> ปะเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเตรียมของ
ไปเตรียมของกราบไหว้ปู่พญาเต่านำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะไปค่ะ
ไปไหว้ปู่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ช่องน้องน้ำแล้วก็ช่องป้าต๋อยด้วยนะคะ สวัสดี FC ทุกท่าน เดี๋ยวมาเตรียมของก่อน
เนี่ย
เป็นสีร่มๆยานงาใหม่
ย่านก็ย่านได้ซ้ำย่านนั่นล่ะ <laughs> มันก็บ่ได้ลมแห้งดอก
กล้วยนี่ สุกอยู่เด้อกล้วยแต่ว่ามันเหือน เขียว <laughs> สุกเขียว
เอามาหยิบใส่ซอยกันมันจังว่าแล้วไว
ไปเก็บผ้ากับข้าวก่อน
กล้วยเพิ่นสุกอยู่เด้อท่านผู้ชมมันเป็นสีเขียวกล้วยบ้านเฮากล้วยบ้านเนาะค่ะกล้วยสวนเพิ่นเอามาโอ้
เฮ้ย อ๋อ
บ่รู้นำเด้อ
เต็มหนาเลยเข่าเต็มเต็มเลย
เพิ่นเอามาขายเนาะค่ะ เพิ่นถามว่า ไหว้แล้วลาผลไม้จักเทื่อบ่ก็ลาตัวเนาะท่านผู้ชม
แม่นล่า
ถ้าบ่ลาก็เน่าเต็มอยู่นี่ล่ะ
ก็ล่าแล้วก็แบ่งไว้เป็นบางส่วนเนาะค่ะเพื่อกระรอกกระแต
ลาก็เอาไปให้ผู้เฒ่าเอาไป
แต่ว่า
ให้นี่เพิ่น
คันมีคนผ่านไปผ่านมาก็ล่าให้หมู่เพิ่น
ก็ให้เพิ่นคนเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังก็
แม่น
ลาให้เพิ่นเนาะค่ะ
ไปนำทางก็แจกไปนำทาง แจกคนไปนำทางเลยแล้วเนาะ
แบ่งกันกิน
แบ่งปันกันกิน ถาดเดียวเบิดบ่
เอาใส่ถาดนี้นำก็ได้นี่บักพร้าว2หน่วย โอ้หน่วยหนึ่ง มีบักสมมีสาลีนี่แหละท่านผู้ชม ผลไม้ตามฤดูกาล
ดอกไม้ธูปเทียน
อันนี้ห้อยบริวารเพิ่นมากินตอนนี้เนาะ ลืมหยังลืมเอากระสอบมา ลืมเอากระสอบมาเอามาแม่ บ่ถาดแม่
เดี๋ยว
ว่าต้องเอากระสอบหรือว่าถุงดำมาไว้
มาไว้แม่นลืม เดี๋ยวมางวดหลังมารอบหลังก่อน เอาน้ำขึ้นนะ จุดเทียนหน่อยเด้อ แก๊สเบิดบ่
นี่ดิยังอยู่ดิ อันเทียนเบิดข้อยสิซื้อเทียนใหม่มาไว้ให้เพราะว่านี่บ่ทันเบิดให้เบิดซะก่อน มาเนาะค่ะท่านผู้ชมตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวปู่นำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อมื้อนี้ ทางไกลทางไกลทาง หน้าจอรับชมอยู่ตอนนี้เนาะทางต่างประเทศ
แม่น
ค่ะท่านผู้ชม สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่พญาเต่าปู่ศักดิ์สิทธิ์ปู่หูแก้วตาทิพย์มื้อนี้ลูกหลานป้าต้อยกับน้องน้ำก็ได้นำผลไม้พร้อมทั้งลูกหลานปู่สุผู้สุคนที่เพิ่นได้ร่วมซื้อผลไม้กราบไหว้ปู่บ่ว่าสิเป็นบักพร้าวน้ำหอมกล้วยน้ำว้าบักส้มเขียวหวานแอปเปิลสาลี่ <coughs> แล้วก็ลูกพลับ น้ำเปล่าน้ำแดงมาถวายปู่ขอให้ปู่จงมารับ ของที่ลูกหลานนำมาถวายถ้ารับแล้วก็ขอให้เป็นประโยชน์ให้กับลูกกับหลานลูกหลานก็มาขอโชคลาภก็ให้ปู่น่ะโปรดเมตตาสงสารให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภของงวดวันที่2มกราคมพ.ศ. 2569นี่เด้อปู่เด้อมาอยากมากินลูกหลานก็นำมาถวายแล้ว <coughs> ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีเก่าปู่ก็ให้แล้ว95ปีใหม่ลูกหลานสิมาขออีกได้บัด ขอของปีใหม่เด้อปู่เด้อสิได้ฉลองปีใหม่ไปนำกันให้ลูกให้หลานปู่ร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกๆคนมาขอโชคขอลาภก็ให้ได้3โตตรงๆเด้อปู่เด้อสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
เอาเลขธูปยังเฮ้ย
โอ๊ยอุ้ยอีหยัง
น้ำ แม่ยังดิ้นอยู่หัน
โอ้กระท่วงไปแต่ตื่นคัก
เอาว่าดิ้นงอแงงแงอยู่เนาะ
โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชม
เอาคนก็ตกใจว่าเลี้ยวไปอีหยังงอแงงแง ท่านผู้ชม บ่เชื่ออย่าลบหลู่ เห็นดิ้นงอแงงแง มาได้จังใดนั่น ป๊าดเบิ่งล่ะน้องน้ำ ไตง่อมๆอยู่
ตื่นเบิด
เต่าท่านผู้ชม ลูกเต่ามาได้จังใด เอา
ตื่นเบิดท่านผู้ชมถ้าขอยเป็นโรคหัวใจข่อยถึงหัวใจวายแล้ว
สาธุ เอาแม่นอีหลีเด้นั่นน่ะ
เพิ่นก็ท้วงเพิ่นก็ว่าน้ำเอาเต้าก็ได้มาอยู่นี่ก็บ่ว่าเด้
เออ
เพิ่นว่าว่างหันเนาะรีบไปกลับเบิ่งผู้ใด เห็นป้าต้อยเลาท้วงอีหยัง
เอา บ่เห็นมันไตก็ตกใจเนาะเฮือตอนอันนางน้ำเอานี่ขึ้นมาวางบ่ทันเห็นแม่นบ่
บ่ได้สังเกต
เอา ที่แรกเลี้ยวไปนึกว่าแม่นอันเต่าใหม่ที่อันนี้เด้ ลูกเต่าท่านผู้ชมคือมาอยู่หันได้
เพราะว่าว่างหันย่างเนาะอันนี้บ่ได้ย่างโอ้อัน ว่างหันย่างอะตอนที่เอาผลไม้มาวางอะอาจสิอยู่ซื่อๆก็เลยคิดว่าเป็นรูปปั้นเป็นอิหยังซี้แหม
เอามันคือรูปปั้นอีหลีเด้เลี้ยวไปจั่งซั้น
แม่น
บัดเห็นยางจังว่ารู้ว่าเต่าท่านผู้ชม
โอ้ย ท่านผู้ชมขอโทษขออภัยเด้อ
โอ้ย
ว่าก็สิเสียงดังอยู่ดอก
สาธุ
เสียงดังอยู่เพราะว่า
ปังแท้ เดี๋ยวสิเอากล้องมาถ่ายให้เบิ่ง
ตกใจ นึกว่าแต่แม่เลาท้วงอิหยังก็ตกใจย้านเป็น
เอาหรือว่าเป็นบริวารของเพิ่น
งูเงี้ยวเกี้ยว นี่เนาะ
เป็นบริวารของปู่แท้เลย
นะ เดี๋ยวขอเสียงเลขธูป
เดี๋ยวจะมาเบิ่งนำกัน
สาธุเด้อปู่ ลูกหลานขอเสียงเลขธูปเลขท้ายรางวัลที่1 3ตัวตรงๆเด้องวดวันที่2มกราคม2569นี่ให้ปู่ให้ปังๆต้อนรับปีใหม่เด้อปู่เด้อสาธุ ได้ละฟ้า ได้มาแล้วท่านผู้ชม นี่ โอ้ยกับแม่ย่ามกลางคืนถ่วงสีแลนนี้เลยแล้ว
บ่อันที่แรกๆเหลียวเบิ่งอยู่เดะว่ามันเป็นอิหยังมันไต่ง่อมๆนึกว่าเป็นแนวอื่น เห็นแต่หมุนออกมา ปีเก่า ปีส่งท้ายปีเก่าปู่เพิ่นให้แล้วเด้ท่านผู้ชม5995อันนี้มาขอของปีใหม่ ฉลองปีใหม่ไปนำกันเด้อปู่เอ้ย
เลขธูปเก่าพังเลย <laughs> มือไปถือว่างั้น
นี่ล่ะเพิ่นสิให้ตัวใหม่ งวดที่แล้วก็มากับน้องน้ำได้โค้งสุดท้ายพอดี
แม่น อันเฮามาโค้งสุดท้ายเทิงมาขอเทื่อเดียวพร้อมเด้เพราะว่าที่แรกมาทำความสะอาดให้ปู่เนาะค่ะ แล้วก็
อืม
พอเลขธูปก็เลยจุดบ่ทันได้ขอ
อืม
เจอเลขธูปก็เลยจุดกะเห็นอยู่นี่เนาะก็ต้องจุดแม่นบ่
แม่น
ก็เลยจุด แล้วที่มาขอน่ะ งวดว่าหันมาขอเทื่อเดียวได้แม่
อืม
ก็คือมาหลังจากทำความสะอาดศาลปู่แล้วน้องน้ำกับแม่ก็เลยมา เพราะว่าก็นำผลไม้มาไหว้เพิ่น
มาโค้งสุดท้าย
แล้วก็มาขอแนวทางนำปู่ปู่ก็ให้อีหลีท่านผู้ชม งวดนี้มื้อนี้ละอะก็มาถามเบิ่งนำกันว่าเลขธูปแต่ว่าเอาสิเอากล้องไปส่องเบิ่งเต่า
แม่น โต
ตกใจว่ามันเศร้าอยู่
บ่ใหญ่เด้ท่านผู้ชม โตส่ำอัน 2-3 นิ้วนี่ล่ะ
เนาะ
ขึ้นไปอยู่หั้นได้จั่งใดไป
ไป เดี๋ยวเอากล้องนะคะ มาส่องดูน้องเต่าน้องเต่าอ่องน้องเต่าเฉพาะตัวน้อยๆเนาะค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
ค่ะ เออ เพื่อเพิ่นสิให้โชคให้ลาภ
ไปนะคะท่านผู้ชมใช่ล่ะ โอ้เพิ่นก็คือกับรูปปั้นอีหลี คือรูปปั้นคักท่านผู้ชมเห็นไปตอนนี้เห็นไปบัดเฮาส่องเมืองที่แรกคือบ่เห็นแหมคือว่าหัวแต่ย่างออกมาบ่
บ่รู้คือกัน เพราะว่าตอนนั้นมาอันนี้มาส่องเบิ่งเลขธูปก็บ่เห็นเดะ แม่ได้ส่องเบิ่งเลขธูปอยู่หรือว่าบ่ได้สังเกตก็บ่รู้จักเนาะ
คือหัวแต่ย่างออกมาคือหลบอยู่นำหมู่นั้นบ่คือบ่ก็บ่รู้เนาะค่ะท่านผู้ชม
อาจ อืม หรือมีคนเอามาไว้รึจั่งใดคือสิขึ้นไปอยู่จั่งซั้น
นี่ น้องเต่า
อืม นี่เนาะค่ะก็ได้นำ
เต่าอีหลีเด้นั่น
ผลไม้มาถวายมาเซ่นไหว้ให้
แม่นบ่ล่ะ <laughs> คือแน่นิ่งแต่เพิ่นตกใจเสียงน้องน้ำบ่ท่านผู้ชม
แม่นน้องน้ำเว้าอันนี้บ่หั้นเพิ่นตกใจ
เอาขี้ดินเต็มอยู่
อืม
ไปแหมเฮ็ดจั่งใด
เอาบ่หั้นคือย่างดองๆอยู่ อืม
เอาเต่าน้อย
เออนั่นย่างแล้วน้ำ
ใส่
เอาขาออกมาแล้ว โอ้ท่านผู้ชมตัวน้อยๆนึงเด้มาได้จั่งใดวะ
มีแต่ขี้ดิน
อืม เป็นบริวารของปู่แท้เลย มีโตเลขบ่
บ่รู้
ขออนุญาตเด้อมาจับเบิ่งกัน
มึงนะ มึงมีบ่ ตัวหน่อยๆหนึ่งก็ขึ้นไปได้
บ่รู้คือกันคือมีแต่ขี้ดินเต็มอยู่ อ่ะส่องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเพื่อ FC ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขตัวหยัง นี่คือหลังเต่าเนาะค่ะ เบิ่งทางนี้กันนะ เดี๋ยวนะ
มีหยังอยู่บ่
นี่ล่ะกำลังเบิ่ง ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเอาเด้อนี่ เห็น
ให้แม่เราเบิ่งก่อนท่านผู้ชม
เดี๋ยวเด้อ
มันเบิ่งบ่ถนัด
มันเป็นเงาเดี๋ยว
เป็นเงาเลขธูปก็ กำลังไหม้นะคะเลขธูปกำลังไหม้
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาว่าเห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ
ไหม้บ่ทันเบิด
เดี๋ยวป้าต้อยสิส่องให้เบิ่งทุกทางทุกด้านเลย ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเอา แล้วแต่โชคแต่ดวงของแต่ละคนเพื่อปู่เพิ่นสิให้ กับน้องเต่า เดี๋ยวเพิ่นปีนท้องให้เบิ่งกันนะ หงายท้องให้เบิ่งเนาะนี่ หงายท้องแล้ว ก็บ่เห็นมีหยัง ไม่มีอะไรนะคะ
ท่านผู้ชม
ให้น้องน้ำเบิ่งเลย นี่เนาะค่ะ
เบิ่งเอาเด้อ
บูรณะเมื่อวันที่5 กค
แคปไปเบิ่งเอาเนาะค่ะ เต่าน้อย
แปลกท่านผู้ชมเต่าน้อยมาอยู่นำปู่พญาเต่า มาอยู่เทิงศาล
นานแล้วนะท่านผู้ชมไม่เห็นเต่าเนี่ยนานแล้ว เอาปึ๊บ ปึ๊บ ใช่ละ
หรือว่ามีคนหยิบมาวางไว้บ่หรือว่าจั่งใด ก็เห็นอยู่เทิงนี่เนาะค่ะ
นานแล้วบ่เห็นบ่เห็น ส่องมาทางนี้ถึงเป็น
เราไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะเนาะว่าเลขธูป กับปู่พญาเต่าตัวใดลุ้นไปนำกันเลย
อันนี้เหมือนเลข2เลยท่านผู้ชม2อันนี้คือจังเลข1เนาะ1 <laughs> ตามนั้น เนาะท่านผู้ชม
เดี๋ยวตั้งกล้องให้เบิ่งเลขธูปไปนำกันเลยท่านผู้ชม
ส่องให้ดูนะคะว่าแบบอะไรยังไง เพื่อแบบ เห็น ตามนั้น เฮาจะเอาเพิ่นไว้ไสหั่น เอาน้องไว้ไสแม่
เอาไปปล่อย
เอาไปปล่อยลงน้ำบ่
เอาไปปล่อยลงน้ำ เดี๋ยวลุ้นเลขธูป
เลขธูปไหม้เบิดไป
ยัง เอาเพิ่นไปปล่อยลงน้ำ เพราะว่าเต่าเพิ่นก็สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แปลกว่ามาอยู่เทิงนี้ได้จั่งใด เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภก็เป็นไปได้เด้อ
เลขธูป เลขหยัง เลขแรก
4
เลข 4 เนาะ
4 แล้วก็ 1
41 นี่ตัวสุดท้ายท่านผู้ชมมาลุ้นนำกันเนาะค่ะ มาลุ้นด้วยกันว่าเลขตัวสุดท้ายจะเป็นเลขอะไร เห็นแล้วสองตัวคือ 41
แต่ว่าคันมาล้างทำความสะอาดก็ดูดีเนาะ บ่หก นี่สิได้นำกระสอบมาไว้นี่อยู่ดอก ไว้จะใส่ขยะ มายามใดก็ลืม มันคือสิห่างกันแท้
ลองปล่อยให้ย่างมึง
เอา
เอา มันมีสองตัวบ่ บ่นะ เลขธูปน่ะท่านผู้ชม อันเดตัวสุดท้าย
คือสิห่างกันแท้น้องน้ำ
นั่นเด้ เป็นหัวมาแล้วนั่น เลข 6 หรือเปล่า
เอา
เลข มีตัวเลขอยู่ เลข 5 บ่
6 หรือ 5
415 บ่ หรือเลข 6 อ่ะ มึงก่อน
กำลังใหม่
เลขหยัง เลข 5 บ่แม่ เลข 5 เลข 5 นะคะท่านผู้ชม 415 ค่ะท่านผู้ชม เลขธูปนะคะ กับปู่พญาเต่า 415 หรือว่า 475 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
415 เลขธูปไหม้หมดแล้วนะคะ
415 หรือว่า 475 นะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดวันที่ 2 มกราคม 2569 เนาะค่ะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ
ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกๆคน 5 หรือ 6 แม่
5
เลข 5 เนาะ
415หรือเป็นคือ
415
เลข 6 กับแม่นหรือว่า 475 5แท้เนาะ
แม่นเลข 5 แล้วเพราะว่ามันขีดหม้องนั้นบ่มีเด้ วางใด
อ่ะก็ตามนั้นเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
แต่ก็คือเลข 6 อยู่เด้
เอาจังสี่ 415 416
เนาะค่ะมันลบไปซื่อๆ 415 416 นะคะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ตามนั้นค่ะ โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกๆท่านทุกๆคนเด้
สาธุสาธุ
อท่านผู้ชมเด้อ
เนาะค่ะ ก็ได้เห็นแล้วเนาะเลขธูปวันนี้ขอเลขธูปอย่างเดียวนะคะ เอาน้ำผลัไม้มาเซ่นไหว้ถวายปู่
ป งๆ เฮงๆปังๆท่านผู้ชม
พญาเต่านะคะ
ตามนั้นเนาะค่ะกะ
สาธุเด้อปู่เปิดโชคเปิดดวงให้
สำหรับมื้อนี้กะประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะประมาณนี้น้องน้ำกับแม่ก็สิได้ลาปูกับลาท่านผู้ชมนำเนาะค่ะ
FC ทางบ้านเพิ่นได้โชคได้ลาภ เพิ่นได้เฮงๆปังๆกันทุกท่านเนาะ
ขอให้โชคดีกันทุกๆท่านทุกๆคน
แล้วก็มาพ้อเต่าน้อยเด้อน้องน้ำเอาเต่าน้อยไปปล่อยซะก่อน เอาไปปล่อยลงน้ำ
ไปปล่อยลงน้ำ
นี่เนาะค่ะ
เพราะว่าเอาไว้นี่เพิ่นบ่มีแนวกินเด้ท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าน้องมาได้ยังไง
ฟังเด้อปู่พญาเต่าเดี๋ยวลูกหลานสิเอาบริวารปู่ไปปล่อยลงน้ำ
สิบ่หัวซักบ่แม่ <laughs>
มันมีทางลงอยู่เด้อ
บ่มี
นี่ก็เดลงนี่ถอดเกิบ
เอาถือไว้ตัวเนาะ บ่ถอดแล้ว
เจ้าของอย่าหัวซุบลงไปเด้อเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
วาย
ว่ายน้ำเป็นบ่
บ่ เอาโยนลงตุ่มเลยบ่
เอาไปเลย
ปึ๊บ
หั่นล่ะไปเด้อ
ยังบ่ทันไป
ไปหาอยากหากิน
ไปละ
เพราะว่าเต่า
เป็นสัตว์เครื่องบกเครื่องน้ำคันเขาบ่มักน้ำ
แม่น เขาก็ขึ้นมาได้
ก็ขึ้นมาได้เนาะท่านผู้ชม
ก็อยู่นี่ล่ะปล่อยบริเวณหน้าศาลปู่นี่ล่ะบริวารของปู่เนาะค่ะ ไปค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยว
ตามนั้นเนาะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็สิขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะค่ะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อท่านผู้ชมเด้อ สำหรับมื้อนี้น้องน้ำกับแม่ลาไปก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวสิไปดับธูปดับเทียน ดับเทียนให้เพิ่น มันล่มนะคะท่านผู้ชม พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ